นี่ดูความน่ารักของเขาทั้งสองคนที่มีกับพี่พี เอฟ ซี ที่มีให้กับทุกๆคนเนี่ยดามงดราม่าอะไรเนอะ อืมถ้าคนมันจ้องมันก็มีแหละอืมมันก็มีแหละทุก ทุกอย่างแหละคนมันไม่ชอบอะแต่เราชอบเราก็มองข้ามดูความน่ารักของเขาเล่นกันหยอกกันแล้วเขาแบบว่า แกล้งพี่ เอฟ ซี อะดูดิ เขาแกล้งพี่ เอฟ ซี คุยกับพี่ เอฟ ซี คือแบบแสบ ไม่มีใครยอมใครล่ะจะดราม่าทำไม เป็นไงล่ะเขานั่งฮักพามาด้วยกัน อืมขับรถให้ไปไปโอดิโออ่ะ โอ้เป็นไงล่ะ คนละขับ ของไปไปโอดิโอ ดูสายตาที่เขามองกันหืม แค่เขาเต้นแล้วเขาเอาปืนยิงหว่างขาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดราม่า ถ้าเห็นเขาแบบ นู่นนี่กัน ไม่ตายเลยเหรอ คันปากจริงๆเลยไม่อยากจะพูดนะเนี่ยวันนี้ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวอีกสักสองสามวันเดี๋ยวเราจะมาเมาท์มอยกันเพราะว่าช่วงนี้แบบ คอนเสิร์ตไงวันนี้คอนเสิร์ตน้องจะหยุดอีกสักสองสามวันเราค่อยถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาเมาท์มอยไลฟ์สด โอ้ย เป็นอะไรเนี่ยบุ๋ม อืม ขึ้นอุ้ยขึ้นขึ้นบ่อยนะเดี๋ยวนี้เออ
พ่อละเด้อเศร้าคอละเด้อ เศร้าซื้อไปในคอนเสิร์ตด้วยนี่ นั่น ลูกสาวแม่ขอเพลง ไปเอาเลยค่ะ
เมื่อถึงเวลาบนดวงจันทร์
มึงรับจบให้หมดเลยนะ
ไม่ เมื่อถึงเวลาบนดวงจันทร์คืนนี้เราจะได้ไม่ต้องร้องเพลงของตัวเอง อะ
ขอเพลง
แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา มองบนท้องฟ้าคืนที่มีแสงดาวพร่างพราว เอาอย่างละฮุกเนาะ
อย่าลงหุกไปเลย เดี๋ยวก่อน คนที่มาขอรักสาวขอนแก่นนี่ตกลงมันรักสาวขอนแก่นหรือฮักสาวขอนแก่น โอ้ยก็เขียนว่ารักสาวขอนแก่น จอดก็จักรพันธ์น่ะเหรอ เพลงใครวะ เอาไปรับจบของมึงให้เบิดก่อน
อยู่บนดวงจันทร์ ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
ได้ครับนี่ เอา สาราคนเมา พ่อเหรอเด้อ เล่นคอนเสิร์ตจะมาขอ ลองเสร็จแล้วทำนี่นะโอ้ เองเด้อ มือพี่มาจับปากกาเมื่อกี้แล้วก็ไปโดนเห็นไหมน่ะ ของไผ่นี่ เจ้าเชียร์ทีมหยัง อุ้ย โอ้ย เชียร์ทีม ลิเวอร์เหรอ เชียร์เชียร์ทีมลิเวอร์ใช่ไหม วันนี้จงยอมรับความพ่ายแพ้ อย่าปาก
เรียกใคร เมื่อกี้ไม่มองน้องปายนะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงหัวเราะพัน
ไปเส้นทีม นี่แล้วมึงก็เส้นเสร็จแล้วมึงยอมรับความพ่ายแพ้ในคำขึ้นนี่รถ เส้นเล่าได้ไป คืนนี้นะครับแดงเดือดนะครับแดงเดือดค่ำคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งหรือเปล่าห้าทุ่มครึ่งนะฮะเจอกันแน่นอนกับแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอ้ยไม่ใช่ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมแต่ว่าค่ำคืนนี้ แมนยูน่าจะยิงไปไม่ต่ำกว่าสามลูก
มั่นใจเหรอครับนุก
ไม่มั่นใจพูดไปก่อนเฉย แพ้ลิเวอร์ดิ เจ้าลิเอ่อ โอ้ มีแต่บักสร้างที สร้างยังแมนจีอ้าวแมนยูกูคนเดียว ผู้ใดไป
บ่ฮู้คือกัน
เอา
เราบอกว่า
ก็บอกว่าเขาดูกลัวมันหูจักเขา
เราซื้อกุ้ง
เออเออโอ้ย กุ้ง
ลูกไม่ใช่สี
ยายสี
แมน
กุ้งลูกยายสีเห็นบ่
เออเราก็เลยบอกว่า พอดีเราแวะมาขายน้ำมะพร้าวเราก็เลยแวะมานี่
โอ้ย สบายดีไหมเนี่ย ฮะ สบายดีอะดิ เขามาอยู่ในกรุงเทพเลยใช่ไหมเนี่ยหรือไง หรือแวะไปเล่นด้วยหน่อยตั้งแต่เรียนจบมาไม่เจอกันเลย กุ้ง เอากุ้งถ่ายรูปถ่ายรูปสิ แล้วไปอวดเพื่อนหน่อยนะพวกไอ้ ไอ้ไอ้อะไรนะ ฮะ ไอ้บักแชมป์บักแชมป์อะจำได้ไหมบักแชมป์อะ
เว้าเป็นตุเป็นตะ
เออ <laughs> เอาถ่ายรูป ว่ามันหูจักไปไป
ใจนักเลง
ขอบคุณครับครับผมเจอกันนะกุ้งไป
เดี๋ยวนี้รับเต็มเลย ใจนักเลงไหม
ใจเลยเอาสิเอาได้เงินก็เอา เอาของไปขอก็ได้คือเก่าหละมา
เอา
โอ้ยจะชิก
ขอบคุณนะครับ
เออ
เอา
ไม่ไม่ไม่มีเงินแบงค์ร้อยไม่จับนะ
ใจนักเลง